จริงๆเราไม่ใช่สวยเราคือกุย
อืม
ทำไมเขาต้องใช้คำทับศัพท์ว่าสวยก็คือหนึ่งเราเป็นชนชั้นชาติชาวกุยเนี่ยจับช้างถวายพระเจ้าแผ่นดิน
อย่างถ้ายกตัวอย่างซึ่งคนที่มีชื่อเสียงในบ้านเราเนี่ยนะฮะถ้าพูดแล้วนึกภาพออกเลยนั่นก็คือพี่จาพนม
จากพนม
เป็นคนที่
ที่บ้านหนองบัวเองเลย
จริงเหรอฮะ
บ้านนี้เลยจงคนพ่อแม่อยู่นี่เลย
นั่นแสดงว่าคุณอาเคยเจอพี่จาพนมสิ
อ่าก็บวชที่นี่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเป็นลูกศิษย์วัดป่าเจียงเลย
บวชที่วัดนี้
ใช่
แล้วอีกคนหนึ่งซึ่งตอนนี้โอ้โหเป็นข่าวดังเลย
ใช่
พี่บัวขาว
บัวขาวบัวขาวก็เป็นเป็นชนชาติกุยเหมือนกันแต่อยู่ที่สำโรงทาบแต่ภาษาเนี่ยพูดเพี้ยนนิดนึง
ครับ
ไม่ไม่คล้ายกับกุยทางนี้แต่เขาก็เวลาวันวันไหนคือวันกุยโลกหรือจะเป็นวันช้างไทยเขาจะมาทุกปีมาที่นี่มาสักการะภูประกรรม
ชนชาติใดไม่รังเกียจเผ่าพันธุ์ตัวเองมันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เสมอ วันนี้กับความเป็นกุยผ่านสังขะครูว่าเยี่ยมมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดู แล้วไอจีพี่หลบจอ อ่อนแซมจำแม่กันนา ดามัดหอยามกลำกลืน บิก ให้กะบิกพี่บืน ขึ้นโจอายทุกคำคืนเผาลบเจ้ายายเอ่ย